ทัพช้างศึกชุดใหญ่ได้ทีมดวลคิงส์คัพ U23 ใช้สูตรไหนเลือก 20 ขุนพลลุยซีเกมสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันครับว่าโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ตลอดปี 2566 นัดที่เหลืออย่างเป็นทางการแล้ว โดยฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปจะเตะนอกบ้าน 2 นัด คือวันที่ 16 มิถุนายน พบไต้หวันทีมอันดับ 156 ของโลก และวันที่ 19 มิถุนายน พบฮ่องกงทีมอันดับ 117 ของโลกครับขณะที่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 กันยายนนี้ได้ 3 ทีมร่วมฟาดแข่งประกอบด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมอันดับ 70 ของโลก เลบานอนทีมอันดับ 100 ของโลก และอินเดียทีมอันดับ 106 ของโลก ทั้งนี้ยังรอยืนยันจังหวัดเจ้าภาพและการจับสลากประกบคู่อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับส่วนฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมจะเตะ 2 นัดนอกบ้านคือในวันที่ 12 ตุลาคม พบจอร์เจียทีมอันดับ 77 ของโลก กรุงทบิลิซี และวันที่ 17 ตุลาคม พบเอสโตเนียทีมอันดับ 108 ของโลก ที่เลคอกอารีนากรุงทาลินด้านทีมชาติไทยชุด U23 ที่มีภารกิจล่าเหรียญทองในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ล่าสุดอิสระสิทธโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดซีเกมเปิดเผยว่าจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะจำนวน 26 คนในวันที่ 17 เมษายนนี้ครับเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน หลังจากนั้นจะตัดผู้เล่นให้เหลือ 20 คนครับก่อนออกเดินทางไปประเทศกัมพูชาในวันที่ 27 เมษายนส่วนการเลือกตัวผู้เล่นจะออกมาแบบไหนกุนซือทีมชาติไทยชุดซีเกมกล่าวว่าซีเกมอนุญาตให้ส่งชื่อผู้เล่นได้ 20 คนเท่านั้นทำให้ผู้รักษาประตูต้องเอาไปแน่ๆ 2 ราย ส่วนตัวผู้เล่นจะใช้ระบบ 765 หรือ 756 ในการเลือกผู้เล่นที่เหลือ 18 คน คือกองหลังเอาไป 7 คนแน่ๆ ส่วนกองกลางและกองหน้าอาจจะเอาไปตำแหน่งละ 6 หรือ 5 คน ตรงนี้ต้องพิจารณาดูอีกที นอกจากนี้โค้ชหระยังกล่าวต่อว่าการประกาศชื่อเข้าแคมป์จะเรียกมา 26 คน หลังจากนั้นจะตัดออก 6 คน คือผู้รักษาประตู 2 คน และผู้เล่น 4 คน ซึ่งรายชื่อที่จะประกาศต้องมีการเช็ครายละเอียดกันจนถึงนาทีสุดท้ายทั้งจากหนังสือตอบรับของสโมสรและอาการบาดเจ็บของแต่ละคน สถานการณ์ในลีกของบางสโมสรยังไม่แน่นอน ดังนั้นต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายว่าจะได้ตัวผู้เล่นคนไหนบ้าง ขณะที่อาชิตพลคีรีลมกับชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชที่เล่นอยู่ในยุโรปทางสโมสรต้นสังกัดส่งหนังสือตอบรับให้มาร่วมทีมแล้ว แต่ทั้งสองคนต้องมาวัดกับคนอื่นๆก่อน ไม่ใช่ว่ามาแล้วติดเลยครับ